ข้าเรา
ต้องเป็นข้าถูกนายจะพายกันมาในเที่ยวนี้
เอา ละคู่นี้ไม่ธรรมดาครับ
เอาแล้วปูขาวครับถอนหรือว่าปูขาวจากบ้านกล้วยใต้เมืองปากซันแขวงบริคำไส
ดูสิว่า
อยู่ล่องน้ำฝั่งประเทศไทย
ปู่ขาวจะเอาไข่กลับสปป.ลาวหรือว่าจะมีคะแนนกลับไปต้องดูเที่ยวนี้ครับ
ส่วนพญาตะโกทองครับมาจากนาโดงอำเภอปากคาด ต่อทุน ดิ่งละไว้
ถือว่าเป็นคู่เอกของ มวยรองครับคู่นี้
คู่เอกของรอบแรก คู่เอกของรอบแรก ทั้งสองลำกำลังขึ้นนะครับน่าจะเข้าสู่รอบสอง
น่าจะสดใสครับยกเรือครับ
เองแล้ว
นี่
โอ้ มาแล้
ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับดูกันที่ว่าหนุ่มน้อยหน้ามนต์ของสปป.ลาวครับในนามหลวงปู่ขาวจากบ้านกล้วยใต้บ้านกล้วยใต้ครับเมืองปากซันแขวงบริคำไสใส่เสื้อสีแดงไล่บอลและมีลายขยี้กับเรือไม่ธรรมดาจากตำบลนาดงตำบลนาดงอำเภอปากคาดในนามพญาตะโกทองอยู่ล่องน้ำฝั่งสปป.ลาวสู่เรือสปป.ลาวอยู่ล่องน้ำฝั่งไทยแลนด์ดูว่าเรือจากสปป.ลาวจะคว้าแต้มกลับบ้านได้หรือไม่ได้
ว ได้แล้วครับไม่ได้บอกว่าทั้งสองลำยังไม่มีคะแนนเลยว่าแล้วมาดูว่าปูขาว จากสปป.ลาวปูขาวจากสปป.ลาวไปไทยแลนด์จะแสงอยู่ร่องน้ำสีแดงเรือเราอยู่ฝั่งไทยเรือไทยอยู่ฝั่งสปป.ลาวไล่ปีไล่ขยี้พญาตะโกทองจากอำเภอปากคาดก็พยายามไทยแลนด์จะแซงหนีแต่ปูขาวบอกว่าไม่ยอมบอกว่ายังไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ไทยแลนด์แซงขึ้นมา
เอา ปูขาวไล่บอลไล่ครับ ขยับล่องเรือปากคาดมาอย่างนี้พ้นไม่พ้นในเมื่อปูขาวเป็นไทยแลนด์เป็นไทยแลนด์เป็นว่าปูขาวจะแซงได้หรือไม่ได้
ได้เลยไม่ได้หัวเรือเสมอกันเราไปดูลักษณะนี้ปูขาวภายในจะแซงหนีปูขาวภายในจะหนีปูขาวจะหนีไล่บีไล่บีไล่บดไล่บีไล่จี้ไล่จี้ภายแรงแซงหนีปูขาวจะหนี
ปูขาว
จะหนี
ปูขาว
จะหนี
ปูขาว
ปูขาวหนี
ปูขาว ปูขาว
หนี
ปูขาว
หนี
ปูขาว
หนี
ปูขาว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 เข้า
หนี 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 การใจ
ใช่โอ้โห สุดยอดครับ
โอ้ยย้อนปูมงบ่มานี่
ถ้าเดี๋ยวถ้าเผลอบอกว่าปูมงหนีนะปูมงจะลุกขึ้นทันทีแต่นี่บอก
ผมสังเกตปูมงผมนึกว่าท่านจะสลัดจีวร ผมเห็นท่านเชียร์ปูขาวใจจะขาดนี่แหละครับพระก็เชียร์พระครับแม้ว่าจะเป็นพระไทยแต่ว่าเชียร์เรือพระลาวโอ้โหสุดยอดครับ กรรมการ ตัดสินเรือล่องน้ำ แดงแดงครับ หลวงปู่ขาวสปป.ลาวชนะครับพี่น้อง